เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:04 น.ศบคขอทุกคนช่วยกันเข้มงวดป้องกันโควิดยืนยันไม่มีการปรับโซนสีหวั่นกระทบแผนเดินทางและผู้ประกอบการรับเสนอปิดสถานบันเทิง41จังหวัด14วัน 13:20 น.บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.91 จุดแต่ 1,558.47 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 43,521.24 ล้านบาท 13:32 น.ผู้ว่ารฟท.นิรุตมณีพันธ์เผยพบเชื้อโควิด -19 เป็นผลบวกเข้าสู่กระบวนการรักษาตัวแล้วจ่อเปิดไทม์ไลน์ 13:48 น.สสเพื่อไทยปูดกลางสภามีคนร่วมประชุมกรรมาธิการ1เมษายนติดโควิดไม่ชัดเป็นสสหรือเจ้าหน้าที่จี้สภาดำเนินการล่าสุด 13:55 น.กระทรวงการคลังเผยยอดโครงการเราชนะล่าสุดประชาชนร่วม 32.8 ล้านคนใช้จ่ายแตะ 1.92 แสนล้านบาทร้านค้าลงทะเบียน 1.3 ล้านกิจการ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup